สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีและตอนนี้ผมก็อยู่กับสินค้าใหม่ล่าสุดจากโอเดนย่านั่นก็คือ นี่แหละครับ เหรียญพลังดราก้อนบอลZ รุ่นโอเดนย่า Super Power Coin ในหนึ่งลังนะครับเขาจะบรรจุทั้งหมด 72 กล่อง โดยลังใส่ขนมนะครับจะมี 3 แบบให้เราสะสมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ เป็นการ collab แบรนด์กันระหว่างโอเดนย่า x โอโตริโดยนำทั้งรสชาติขนมที่แสนอร่อยและของแถมสุดฮิต มาพัฒนาร่วมกันจนกลายเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบตาโอเดนย่ารสป๊อปคาราเมลรุ่นพิเศษ Limited Edition นะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรอบ pre-order นะครับ โดยใน 1 กล่องเนี่ยจะมีแถมเหรียญทั้งหมด 12 เหรียญจากปกติจะแถมเพียงแค่ 8 เหรียญนะครับ และใน 1 กล่องนะครับจะมีเหรียญเล็กขนาด 4 เซนติเมตรจำนวน 2 เหรียญ เหรียญใหญ่ขนาด 5.5 เซนติเมตรจำนวน 10 เหรียญนะครับ
Okay.
และใน 1 ลังจะแถมฟรี big card และเหรียญลานประลองนะครับ big card จะเป็นโฮโลแกรมลายกระจกรุ่น Limited Edition นะครับ ไม่มีวางจำหน่ายทั่วไปนะ จะมีแถมมาให้เราในลังในรอบ Pre-order นะครับ เหรียญ Super Jumbo Battle Stadium Coin นะครับ ขนาด 18 เซนติเมตร มาในรูปแบบของการ์ดสี่เหลี่ยม ที่สามารถแกะออกมาประกอบเป็นลานประลองได้นะครับ ซึ่งไม่มีจำหน่ายแต่จะแจกฟรีมาพร้อมในลังขนมโอเดนย่ารุ่นนี้เท่านั้นนะครับ เหรียญพิเศษนี้มีให้สะสมถึง
Okay.
8 แบบด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็ได้หมายเลข EX07 นะครับ เป็นลายที่ผมชอบเลยนะครับ นี่เลยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ตอนที่เราเปิดการ์ดโอเดนย่าไปอ่ะ ผมก็ได้ลายนี้มาเหมือนกันนะครับ สวยน่าสะสมมากเลยนะ พิเศษพร้อมลุ้นเหรียญเลเซอร์และแบบลับกว่า 300 แบบ และในทุกๆกล่องนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นเหรียญในตำนาน SSS 001 นะครับจำนวน 150 รางวัล และในตอนนี้นะครับก็มีเพื่อนๆบางท่านโชคดีได้รับเหรียญ SSS 001 กันแล้วนะครับ ราคาเพียงกล่องละ 20 บาท หาซื้อได้แล้วที่แอป Shopee และร้านค้าทั่วไปนะครับ
Okay.
20 บาทนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้นะครับเนี่ย เรามาดูเหรียญระดับต่างๆของ โอเดนย่า Super Power Coin ที่มีให้เราสะสมกว่า 300 แบบกันนะครับ โดยจะมีเหรียญเล็กขนาด 4 เซนติเมตรนะครับ เหรียญโฮโลแกรมปั๊มทองลายกระจกระดับ SR จำนวน 20 แบบ เหรียญโฮโลแกรมปั๊มทองลายปริซึมระดับ TR จำนวน 20 แบบ เหรียญโฮโลแกรมลายกระจกระดับ RR จำนวน 67 แบบ เหรียญโฮโลแกรมลายปริซึมระดับ R จำนวน 67 แบบ ส่วนเหรียญใหญ่ขนาด 5.5 เซนติเมตรนะครับ เหรียญโฮโลแกรมลายกระจกระดับ TR 73 แบบ เหรียญโฮโลแกรมลายปริซึมระดับ RR 73 แบบ เหรียญโฮโลแกรมลายเม็ดฝนระดับ R 73 แบบ และเหรียญธรรมดาระดับ N จำนวน 160 แบบนะครับ ตำนานกล่าวไว้ว่าดราก้อนบอลเมื่อรวบรวมครบทั้ง 7 ลูก และไล่คาถาไม่ว่าความปรารถนาใดก็จะสามารถเป็นจริงได้ 1 ข้อ ชาวไซย่าทั้งหลายจงเตรียมดราก้อนเรดาร์ของคุณให้พร้อม และออกตามล่าหาลูกแก้วดราก้อนบอลในตำนานกันในแคมเปญที่มีชื่อว่า ตามล่าหาลูกแก้วมังกรขอพรแลกเหรียญ SSS ในตำนาน เพียงเพื่อนๆสะสมเหรียญพลังโอเดนย่า Super Power Coin ครบตามที่กำหนด แลกรับฟรีทันทีเหรียญพลังพิเศษ SSS ที่ผลิตจำนวนจำกัด เหรียญพลังระดับ SSS มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน โดยวิธีการที่จะได้มานั้นแตกต่างกันออกไป เหรียญพลัง SSS 001 นะครับ จะมีสุ่มแจกในกล่องขนมจำนวน 150 รางวัลนะครับ เหรียญพลัง SSS 002 สะสมเหรียญดราก้อนบอลดาวโลกขนาด 4 เซนติเมตรครบ 7 ลูก 1 ดาวถึง 7 ดาวนะครับ บวกกับเหรียญดราก้อนบอลดาวนาเมกขนาด 5.5 เซนติเมตรครบ 7 ลูก 1 ดาวถึง 7 ดาวนะ รวมทั้งหมด 14 เหรียญนะครับ แลกรับฟรีทันทีเหรียญพลัง SSS 002 จำกัด 500 รางวัลนะครับ เหรียญพลัง SSS 003 สะสมเหรียญโฮโลแกรมปั๊มทองระดับ SR หรือ TR ขนาด 4 เซนติเมตรครบ 20 หมายเลข โดยที่หมายเลขจะต้องไม่ซ้ำกันนะครับ แลกรับฟรีทันทีเหรียญพลังในตำนานรูปจอมานบู SSS 003 จำกัด 500 รางวัลนะครับ ซึ่งเหรียญ SSS 003 นะครับก็คือเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ สวยเลยนะ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่บริษัทส่งมาให้รีวิวนะครับ เหรียญของจอมานบูสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆ SSS 003 นะครับ พลัง 708,000 นะครับ นี่เลย โอ้สวยเลยนะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปเทพเจ้ามังกรนะครับ อีกหนึ่งสุดยอดไอเทมลับที่แฟนๆดราก้อนบอลZห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เหรียญสุด rare ที่เพื่อนๆรอคอยกันมานานแสนนานนั่นก็คือเหรียญเลเซอร์ DX004 นะครับ เหรียญเลเซอร์ DX004 นี่นะครับเป็นภาพหยามฉานอนกลางวันนะ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นโฮโลแกรมลายปริซึมนะครับ มีให้ลุ้นทุกกล่องนะ ผลิตจำกัดเพียงแค่ 444 เหรียญเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆรีบไปตามหาเลยนะ เหรียญสวยๆเลยนะครับ ซึ่ง 2 เหรียญนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ทางบริษัทส่งมาให้รีวิวนะครับ รีวิวเสร็จผมก็ต้องส่งกลับคืนบริษัทนะ ในแต่ละแพ็คนะครับเขาก็จะมีแถมฟรี handbill มาให้เราสะสมด้วยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 8 แบบให้สะสมนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมอยากเห็นเหรียญข้างในแล้ว งั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยว่าเราจะได้เหรียญพิเศษอะไรบ้างนะ รูปทรงกล่องเขาก็ออกแบบดีไซน์มาสวยงามน่าสะสมเหมือนกันนะครับ ขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลตาโอเดนย่านะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยนะครับ ในหนึ่งกล่องนะครับเขาก็จะมีมาทั้งหมด 3 ซองนะ ซองแรกนี้จะเป็นซองขนมนะ แล้วก็จะมีซองเหรียญมาให้เรา2ซองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันก่อนเลยนะ โอ้ขนมเพียบเลยนะครับ ขนมโอเดนย่ารสคาราเมลนี่น่ากินมากเลยนะครับกลิ่นหอมๆเลยนะ กรอบหอมหวานรสชาติอร่อยกลมกล่อมเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นซองแรกกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าผมจะได้เหรียญอะไรบ้างนะครับเราจะได้เหรียญวิบวับวิบวับหรือเปล่านะ แกะไปนี่ก็ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆนะครับว่าเราจะได้เหรียญพิเศษ SSS 001 หรือเปล่านะครับ เปิดมานะครับก็มีเหรียญเล็กกับเหรียญใหญ่นะครับและเหรียญแรกที่เราได้คือ เราได้เหรียญโฮโลแกรมลายปริซึมระดับ R มานะครับ นี่เลยโอ้สวยวิบวับวิบวับเลยนะ หมายเลข127นะครับ เรามาดูเหรียญใหญ่กันต่อนะครับว่าเราได้เหรียญอะไรบ้างนะและเหรียญที่ผมได้คือนี่นะครับเฮ้ยมีวิบวับด้วย อันนี้นะครับเป็นเหรียญโฮโลแกรมลายกระจกนะครับระดับ TR นะซึ่งมีให้เราสะสมกว่า73แบบนะครับอันนี้ผมได้หมายเลข83มานะ โอ้สวยวิบวับวิบวับเลยนะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆนะครับก็มีหมายเลข18นะแล้วก็มีโกฮังมีโกคูนะครับนี่เลยโอ้แต่ละเหรียญสวยทั้งนั้นเลยนะครับ
Okay.
กล่องนี้เปิดมาก็ได้เหรียญระดับ TR เลยนะครับ ซองต่อไปนะครับเหรียญที่เราได้คือนี่ครับ เป็นเหรียญโกฮังกับโกคูนะครับเฮ้ย อันนี้เป็นเหรียญโฮโลแกรมลายปริซึมระดับ RR นะครับนี่เลยเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับวิบวับวิบวับด้านหลังจะเป็นลายปริซึมนะ ซึ่งมีให้สะสมกว่า73แบบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฟรีเซอร์กับโกคูนะครับ แต่ละเหรียญนี่สวยมากเลยนะ เอ้ายังเหลืออีกเหรียญนึงนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเหรียญเล็กนะครับเราได้เหรียญโฮโลแกรมลายปริซึมระดับ R มานะครับนี่เลยมีให้สะสมกว่า67แบบนะ เหรียญพลังดราก้อนบอลนี้นะครับ เป็นเหรียญกระดาษจัดพิมพ์ด้วยเทคนิคสุดพิเศษนะครับสีสันสวยงามและมาพร้อมกับลูกเล่นแพรวๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเทพเจ้ามังกรนะ นี่เลยครับโอ้สวยเลยนะ มาดูกล่องต่อไปกันเลยนะครับ กล่องต่อไปที่เราได้เฮ้ยเหรียญอะไรอ่ะ เราได้เหรียญ หมายเลข130นะครับเป็นเหรียญระดับ R นะ เหรียญต่อไปที่จะได้คือนี่นะครับเป็นเหรียญโกคูนะครับกับหมายเลข86นะ เหรียญต่อไปเราได้เหรียญนี้ครับเฮ้ยเราได้ซ้ำมา อันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญระดับ TR นะครับโฮโลแกรมลายกระจกนะ นี่ครับเราได้ซ้ำมากับกล่องแรกเลยนะครับ สวยเลยนะเนี่ยนอกนั้นนะครับก็จะเป็นเหรียญโกคู สวยๆนั่นเลยนะครับ ซองต่อไปที่ผมได้นะครับ แล้วได้เหรียญฟรีเซอร์หมายเลข117นะครับเป็นเหรียญระดับ R นะ นี่เลยโอ้โหสวยเลยนะครับแต่ละเหรียญเนี่ยเขาก็ออกแบบมาสวยงามเหมือนกันนะเพื่อนๆทั้งเหรียญวิบวับเอยเหรียญธรรมดาเอยสวยทุกแบบเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญโกคูนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหมายเลข36นะ และอันนี้ผมก็ได้เหรียญระดับ RR นะครับเป็นเหรียญโฮโลแกรมลายปริซึมนะครับมีให้สะสมกว่า73แบบนะอันนี้หมายเลข59นะครับ นอกนั้นก็มีเหรียญเซลกับ
หมายเลข130นี่นะครับเป็นผู้ร้ายเป็นลูกน้องของจอมารบาบิดี้นะครับ
เรามาดูกล่องต่อไปกันเลย แกะไปก็ลุ้นไปนะครับว่าเราจะได้เหรียญ SSS 001 หรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะได้เหรียญลูกแก้วหรือเปล่านะเพื่อที่เราจะสะสมไปแลกเหรียญ SSS 002 นะครับ และเหรียญต่อไปนะครับเราได้เหรียญโกคูนะครับเป็นเหรียญระดับ R นะ หมายเลข67นะครับโอ้สีชมพูสวยเลยนะเนี่ยวิบวับวิบวับเลยเหรียญต่อไปเราได้เหรียญเซลคูริลินเฮ้ยอันนี้เป็นเหรียญระดับ R นะครับเหรียญโฮโลแกรมลายเม็ดฝนนะครับมีให้สะสมกว่า73แบบนะอันนี้เราได้มนุษย์ดัดแปลงหมายเลข20นะครับ ดูวิบวับวิบวับนะครับสวยเลยนะเพื่อนๆเหรียญต่อไปเราได้จอมันบูกับ นี่ครับโกคูนะ โอ้สวยๆนั้นเลย ราคากล่องละ20 บาทผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับขนมอร่อยของแถมนี่ก็เด็ดเหมือนกันนะ และซองต่อไปที่จะได้คือนี่ครับผมได้ผู้เฒ่าเต่านะครับระดับ R มานะ ผู้เฒ่าเต่าเราได้มา2เหรียญแล้วนะครับคนละแบบนะครับ นี่ครับแบบแรกนะ กับแบบที่2นี่สีสันสวยเลยและเหรียญใหญ่ที่เราได้คือเหรียญนี้ครับโอ้เราได้เหรียญมนุษย์ดัดแปลงมานะครับเป็นเหรียญระดับ RR นะ โฮโลแกรมลายปีซึมนะครับสวยเลยนะเนี่ย นอกนั้นก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับ เหรียญพิโคโลนะครับแล้วก็โกคูนะครับเฮ้ยเหรียญนี้สวย เพื่อนๆเหรียญนี้สวยมากเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญธรรมดาแต่ก็สวยน่าสะสมเลยนะหมายเลข91ซองแรกนะครับนี่เราได้เหรียญบูมาหมายเลข10นะครับเป็นเหรียญระดับ R นะ โอ้สวยเลยและต่อไปเหรียญที่เราได้คือเหรียญนี้ครับ ฟรีเซอร์กับโกฮังนะและเหรียญใหญ่วิบวับที่เราได้คือเหรียญนี้ครับพิคโคโลนะครับเป็นเหรียญระดับ RR นะครับเราได้ซ้ำมา2เหรียญเลยนะ ถึงจะซ้ำก็น่าสะสมนะครับและต่อไปเราได้เหรียญเฮ้ยอันนี้สวยนี่ครับ เป็นเหรียญหมายเลข73นะครับนี่เลยโหสวยงั้นเลยนะซองต่อไปเรามาดูเหรียญที่เราได้กันเลยและเหรียญที่เราได้คือนี่ครับเราได้เหรียญนับป้านะครับหมายเลข26เป็นเหรียญระดับ R นะและเหรียญต่อไปที่เราได้คือนี่ครับเฮ้ย เราได้เหรียญซ้ำมานะครับเป็นเหรียญระดับ RR นะครับหมายเลข82นะเราได้ซ้ำมาอีกแล้วนะ นอกนั้นนะครับก็เป็นเหรียญ ทังนะครับแล้วก็โกเทนคุสนะครับและเหรียญสุดท้ายที่จะได้คือเหรียญนี้ครับเฮ้ยเราได้เหรียญลูกแก้วมานะครับอันนี้เราได้มา7ดาวนะ
เฮ้ยสวยงามเลยครับ นี่ครับเป็นเหรียญลูกแก้วนะครับ แล้วต้องตามหาให้ครบ 14 เหรียญนะครับ เพื่อไปแลก SSS 002 นะครับ
Okay.
และเหรียญที่เราได้นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญฟรีเซอร์กับโกคูนะ เหรียญต่อไปล่ะเราได้เหรียญนี้ครับเฮ้ยเราได้เหรียญพิโคโลโฮโลแกรมลายเม็ดฝนระดับ R มานะครับโอ้สวยงามเลย นอกนั้นก็เป็นเหรียญคูริลินนะครับ ส่วนเหรียญเล็กที่เราได้คือเหรียญนี้ครับ เราได้เหรียญเซลนะ เป็นระดับ R นะครับ ซองต่อไปเหรียญที่เราได้คือนี่ครับ เป็นเหรียญโกคูนะ กับโกฮัง จากนั้นเราได้เหรียญนี้ครับเฮ้ยเราได้เหรียญหมายเลข 94 นะครับ เป็นเหรียญโฮโลแกรมลายเม็ดฝนระดับ R นะ แล้วก็มีโกคูคูริลินนะครับ และเหรียญเล็กที่เราได้คือเหรียญนี้ครับ เฮ้ย เหรียญนี้แปลกอ่ะ อันนี้เป็นเหรียญระดับ RR นะครับ เหรียญโฮโลแกรมลายกระจกนะ มีให้สะสมกว่า 67 แบบนะครับ แกะมาแล้วเพิ่งจะเห็นเหรียญเล็กลายกระจกนะครับ สวยงามมากเลย เป็นเวจิต้านะครับ ลูกแก้วเราก็ได้มา 1 ลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซองต่อไปกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ และเหรียญที่เราได้คือนี่ครับ เราได้เหรียญหมายเลข 94 กับ 144 นะครับ และเหรียญต่อไปที่เราได้คือเหรียญนี้ครับ เฮ้ย เราได้เหรียญหมายเลข 49 นะครับ เหรียญโฮโลแกรมลายเม็ดฝนนะ โอ้สวยงามเลย แล้วก็มีเหรียญโกคูนะครับ และเหรียญเล็กที่เราได้คือเหรียญนี้ครับ เฮ้ย เราได้เหรียญปั๊มทองครับ เราได้เหรียญโฮโลแกรมปั๊มทองลายปริซึมนะครับ เป็นเหรียญระดับ TR นะ ซึ่งเหรียญนี้นะครับมีให้สะสมกว่า 20 แบบนะครับโอ้ยสวยเลยอ่ะเพื่อนๆ ดูดิปั๊มทองสีทองอลามสวยเลยนะครับ นี่เราได้เหรียญโกคูนะครับ หมายเลข 101 นะ ซองต่อไปนะครับ เหรียญที่เราได้คือนี่ครับ เป็นฟรีเซอร์กับเวจิต้านะ และคู่ต่อไปที่เราได้คือนี่ครับ เฮ้ย แล้วได้เหรียญพิกโกโลนะครับ หมายเลข 47 นะ เป็นเหรียญระดับ TR นะครับ เหรียญโฮโลแกรมลายกระจกนะ มีให้สะสมกว่า 73 แบบนะครับ และนี่ก็เป็น 2 เหรียญระดับ N นะ และเหรียญเล็ก เราได้เหรียญนี่ครับ เฮ้ย โกคูมาครับ เราได้เหรียญระดับ RR มานะครับ เป็นเหรียญโฮโลแกรมลายกระจกนะ เหรียญต่อไปที่เราได้คือ เป็นเหรียญธรรมดานะครับ และเหรียญต่อไปที่เราได้คือนี่นะครับ เฮ้ย ได้ซ้ำมาอีกแล้วครับ หมายเลข 83 ได้ซ้ำมาเหรียญที่ 3 แล้วนะ เฮ้ย อันนี้สวยอ่ะ
เหรียญนี้นะครับเป็นผู้ร้ายลูกน้องของจอมมารบาบิดี้นะครับ
และเหรียญที่เราได้คือนี่ครับ เฮ้ย เหรียญนี้สวยครับเพื่อนๆ เราได้เหรียญระดับ TR ลายกระจกมานะครับ 132 นะ เหรียญนี้ดูแบบมีพลังเลยนะ วิบวับวิบวับสวยเลย อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ หมายเลข 72 นะ นี่จอมันบูก็มา เวจิต้ากับโกคูก็มานะครับ เฮ้ย เพื่อนๆได้ซ้ำมาเลยครับ ชมว่าสวยแป๊บเดียวนะครับ มาซ้ำเลยนะ นี่มาซ้ำติดๆกันเลยนะครับ แต่ก็สวยจริงๆนะ และเหรียญเล็ก 2 เหรียญที่เราได้คือนี่นะครับ เป็นเหรียญหมายเลข 130 กับ 116 นะ และเหรียญต่อไปที่เราได้คือ นี่เลยครับ 58 กับ 40 นะ เหรียญต่อไปที่เราได้คือนี่เลยครับ เป็นเหรียญรวมทีมนะครับ หมายเลข 23 นะ
เหรียญหมายเลข 39 นี้นะครับเป็นพระเจ้าของโลก
เหรียญต่อไปเราได้นี่นะครับ เฮ้ย เราได้เหรียญหมายเลข 132 มานะครับเมื่อกี้เราได้มา 2 เหรียญเลยครับ นี่เหรียญที่ 3 มาติดๆกันเลยนะ และเหรียญเล็ก 2 เหรียญที่เราได้คือนี่เลยครับ เป็นเหรียญโกคูนะครับ กับมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 16 นะ เหรียญต่อไปที่เราได้คือนี่เลยครับ เราได้หมายเลข 94 นะครับ เราเคยได้เหรียญเม็ดฝนมานะครับ แต่อันนี้เรายังไม่เคยได้นะครับ เป็นเหรียญคนละระดับสวยคนละแบบเลยนะ
Okay.
เหรียญต่อไป อันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับ เหรียญต่อไปเราได้เหรียญนี้ครับ เฮ้ย สวยอ่ะ เราได้เหรียญโกคูลายเม็ดฝนหมายเลข 18 มานะครับ เป็นเหรียญระดับ R นะ และเหรียญเล็ก 2 เหรียญที่เราได้คือนี่เลยครับ เฮ้ย เป็นเหรียญโกคูกับโกฮังนะ เหรียญโกคูเป็นเหรียญระดับ R เหรียญโกฮังเป็นเหรียญระดับ RR นะครับ ลายกระจกนะเนี่ย สวย เฮ้ย เราได้เหรียญเวจิต้านะครับ ระดับ TR มานะ เฮ้ย เหรียญนี้สวย ก่อนหน้านี้เราได้เหรียญระดับ RR มานะครับ นี่เลย สวยคนละแบบเลยนะ เหรียญที่เราได้คือนี่นะครับ เป็นเหรียญโกคูหมายเลข 44 นะครับ เหรียญต่อไปที่เราได้คือนี่นะครับ เราได้เหรียญโกฮังกับโกคูมานะ อันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญระดับ TR นะครับ ภาพเดียวกันแต่สวยคนละแบบนะครับ
Okay.
พิกโกโลโกฮัง และเหรียญต่อไปที่เราได้คือนี่ครับ เฮ้ย เราได้โกฮังนะครับ ระดับ TR นะครับ และเหรียญเล็กที่เราได้คือนี่ครับ เป็นเหรียญระดับ R กับ RR นะครับ ต่อไปเราได้นี่ครับ เฮ้ย เราได้คูริลินหมายเลข 64 นะครับ เป็นเหรียญระดับ RR นะ อันนี้ก็เป็นเหรียญโกฮังกับโกเทนคุสนะครับ อันนี้เป็นเหรียญไคแล้วก็โกคูนะ ต่อไปที่จะได้คือนี่เลยครับ เป็นเหรียญโกฮังนะครับ หมายเลข 68 นะ และเหรียญเล็กที่เราได้คือนี่นะครับ เฮ้ย เราได้เหรียญระดับ SR นะครับ เป็นเหรียญโฮโลแกรมปั๊มทองลายกระจกนะครับ นี่เลยเราได้เหรียญโกฮังนะ เนี่ยเพื่อนๆถ้าสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีปั๊มทองนะครับ แล้วด้านหลังจะเป็นลายกระจกนะครับ สวยวิบวับวิบวับเลยนะ เฮ้ยแพ็คที่2นี้เราก็ได้เหรียญ SR แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ TR นะครับ
ดูซองต่อไปกันเลย เราได้เหรียญลูกแก้วครับเพื่อนๆเราได้เหรียญลูกแก้ว4ดาวมานะครับ และเราก็ได้เหรียญนี้ครับเฮ้ยอันนี้สวยเราได้เหรียญหมายเลข149นะครับเป็นเหรียญระดับ R นะ เขาออกแบบดีไซน์มาสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆเขากำลังปล่อยพลังกันสู้กันเลยนะเนี่ยสวยเลย และเหรียญต่อไปที่เราได้คือนี่ครับ เป็นเหรียญรวมทีมนะครับหมายเลข36นะ และเหรียญเล็ก2เหรียญที่เราได้คือนี่ครับ เป็นเหรียญจอมมารบูกับบูมานะครับ
เราได้มนุษย์ดัดแปลงเวจิต้า ได้พิกโกโลนะครับระดับ RR ผู้เฒ่าเต่านะครับ จอมมารบู และเหรียญต่อไปที่เราได้คือนี่ครับ เฮ้ยเป็นเหรียญระดับ TR นะครับเราได้คิงคูหมายเลข118นะโอ้ยเหรียญนี้เหมือนยังไม่เคยได้นะครับสวยเลย โกคูนี่ก็สวยเหมือนกันนะและ2เหรียญเล็กที่เราได้คือนี่นะครับเฮ้ยเราได้โพลูก้ามาทั้ง2ใบเลยนะครับเพื่อนๆได้ระดับ R แล้วก็ RR นะครับได้มาคู่เลยนะสวยเลยอ่ะ นี่ครับเราได้มาคู่เลยเราไม่ต้องไปตามหาเลยนะเนี่ย และเหรียญที่เราได้นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะ ได้เหรียญพิกโกโลอีกแล้วครับซ้ำอีกแล้วนะเหรียญต่อไปเราได้นี่ครับ ซ้ำอีกแล้วครับหมายเลข33และ2เหรียญสุดท้ายที่เราได้คือนี่นะครับเฮ้ยเราได้เหรียญลูกแก้วครับเพื่อนๆเราได้เหรียญลูกแก้วเหรียญเล็กนะครับนี่มีวิบวับวิบวับด้วยนะเป็นเหรียญ5ดาวนะครับ เป็นเหรียญระดับ RR ทั้งคู่เลยนะครับ เหรียญลูกแก้วนะเพื่อนๆเขาจะมีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญลูกแก้วดาวโลกส่วนในนี้จะเป็นเหรียญลูกแก้วดาวนาเมกนะครับ
เรามาดูเหรียญวิบวับที่เหลือกันนะครับ นี่ครับเหรียญแรกก็จะเป็นโกฮังนะ เวจิต้า พิกโกโล โกคู อันนี้ก็เป็นโกคูนะครับ เราได้เหรียญลูกแก้ว4ดาวมาอีกแล้วนะครับได้ซ้ำมา4เหรียญแล้วนะ คิงคู โกฮังนะครับพิกโกโลเฮ้ยอันนี้สวยหมายเลข78นะครับนี่เลยรวมทีมนะครับ เทนชินฮัง โกคูซ้ำอีกแล้วนะ อันนี้หมายเลข33หมายเลข94โกคูสวยเหมือนกันนะครับภาพนี้นะ หมายเลข132เทนชินฮังเวจิต้าส่วนเหรียญเล็กนะครับเหรียญแรกที่เราได้คือนี่ครับ ฟรีเซอร์นะเป็นเหรียญระดับ RR โอ้ยฟรีเซอร์อีกแล้วครับเพื่อนๆเป็นเหรียญระดับ R นะครับไม่ต้องไปตามหาแล้วนะครับได้มาคู่เลยนะ
Okay.
โกคู ผู้เฒ่าเต่า หมายเลข81นะครับ โกเทนคุส นัปปะ เวจิต้า โกเทนคุส นี่ลีคูม เฮ้ย เราได้เหรียญดาวอีกแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเหรียญ5ดาวนะครับ เราได้ซ้ำมานะครับ เราได้เหรียญ5ดาวมา2เหรียญเลยนะ บูมา ทั้ง พิโกโล โกฮัง แล้วก็โกคูนะครับ
เดี๋ยวเรามาแกะดูเหรียญลานประลองกันนะครับ เวลาเราประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเหรียญลานประลองนะ วิธีเล่นลานประลองดราก้อนบอลนะครับ ให้เรานับเหรียญข้างละ 25 เหรียญนะครับ แล้ววางไว้ตรงกลางเลยนะ จากนั้นเราก็ใช้เหรียญเล็กนะครับ ในการปาเหรียญใหญ่นะครับ ผู้เล่นที่ปาเหรียญออกจากลานประลองได้มากที่สุด คนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ ที่เราเปิดไป1ลังนะครับ จะมีเหรียญทั้งหมด 864 เหรียญ โดยแบ่งเป็นเหรียญเล็กระดับ R 86 เหรียญ เหรียญเล็กระดับ RR 56 เหรียญ เหรียญเล็กระดับ TR 1 เหรียญ แล้วก็เหรียญเล็กระดับ SR 1 เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญใหญ่นะครับ จะมีระดับ TR 47 เหรียญ ระดับ RR 41 เหรียญ ระดับ R 56 เหรียญ แล้วก็ระดับธรรมดา 576 เหรียญนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเหรียญที่เราเปิดลุ้นไปทั้งหมดนะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากดูคลิปเปิดลุ้นเหรียญพลังดราก้อนบอลไปแล้ว อยากสะสมกันบ้างแล้วล่ะสิ รีบไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ตามรายละเอียดที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณแซม CEO แห่งโอเดนย่าที่ได้ส่งขนมมาให้ผมได้รีวิวนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะพาไปกินไปเที่ยวไปดูของสะสมอะไรที่ไหนอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย